ไหนๆตอนนี้มีใครที่อัปเดตเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ ตอนนี้ Avatar World เนี่ยเขาอัปเดตใหม่แล้วก็ใช้ระบบเหรียญเติมเงินด้วยนะ แล้วตอนนี้เนี่ย Avatar World เขาก็แจกให้เราฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญด้วย นั่นหมายถึงว่าเราเนี่ยจะได้ซื้อแพ็คฟรีในเกม โอ้โห ใจดีมากเลยอะ Avatar World ว่าไปนะคะนี่หน้าตาของฟรีเป็นแบบนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปรับเนี่ย ก่อนที่จะไปรับมันนะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะต้องไปอัปเดตให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ก่อนเลยนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นระบบเหรียญให้เรา จะว่าไปตอนนี้พี่ไอแพ้เสียงในหัวตัวเองค่ะ เพราะพี่ไอรู้มาว่ามันถูกสุดๆไปเลยยังไงล่ะ เสียงในหัวพี่ไอก็เลยบอกว่านี่นี่เติมเหรียญไปเลย เติมเหรียญ หนึ่งพัน เหรียญไปเลยเนี่ย เดี๋ยวนะเขาบอกว่าเขาจะให้ สองพันเลยอะถ้าเราซื้อรายเดือน เก้าสิบเก้า บาท เพราะฉะนั้นพี่ไอเนี่ยแพ้เสียงในหัวเรียบร้อยซื้อไปเลย โอ้โห ขอบคุณที่ซื้อของเรานะคะ แน่นอนนะคะว่าพอเราซื้อเนี่ยมาดูกันนะว่าเราจะได้กี่แพ็ค นี่ไงล่ะหน้าตาของเหรียญที่มันเพิ่มขึ้นให้เรานะคะ ตอนนี้พี่ไอก็มีอยู่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญจะว่าไปนะคะแพ็คที่พี่ไอไม่เคยมีก็คือแพ็คนี้ค่ะทุกคนโหดูเหมือนว่ามันจะสานฝันพี่ไอมากๆเลยอะที่ผ่านมาเราไม่เคยซื้อของแบบนี้มาก่อน เพราะฉะนั้นเสียงในหัวพี่ไอเนี่ยก็บอกให้กดไปเลยนะคะห้าร้อยเหรียญนี่เอาไปเลย ทุกคนคะเก้าสิบเก้า บาทมันคุ้มมากเลยอะได้ตั้ง สองพัน เหรียญนะตอนนี้นะ เนี่ยทุกคนได้เซ็ตที่เยอะแยะมากเลยอะจริงๆเซตนี้มันราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทเลยนะคะทุกคน Avatar World เขาใจดีมากเลยค่ะทำระบบเหรียญให้เรา ซึ่งถ้าน้องๆอยากได้ก็ขอคุณพ่อคุณแม่ลองเติมดูนะคะ เป็นเซตที่อยู่ในฝันมาตั้งนานในที่สุดเราก็ได้โชคดีที่พี่ไอเนี่ยอดทนแล้วก็รอคอยเซตนี้นะคะ ใครที่สายแต่งบ้านพี่ไอคิดว่าระบบเหรียญนี้มันดีมากๆเลยอะแต่จะว่าไปถ้าเราใช้บทในเดือนนี้เราก็ต้องเติมเพิ่มอีกงั้นเหรอนี่เหลือตั้งพันห้าร้อยกว่าเหรียญเนี่ยทุกคนตอนนี้ได้เซตหนึ่งแล้วอะที่พี่ไออยากได้เซตนี้เพราะว่ามันมีเฟอร์นิเจอร์ครบแล้วก็เยอะด้วยเนี่ยมีกระจกให้เราส่องถึงแม้ว่ามันจะเป็นระบบซ้ำก็ตามแต่ว่าเราจะได้ของประดับตกแต่งเพิ่มเติมไงอุ้ยมีเทียนด้วยอะน่ารักชะมัดเอาล่ะเรามาดูกันว่าเหลือกี่บาทที่เราจะสามารถซื้อได้นะทุกคนและตอนนี้พี่ไอเหลืออยู่พันหกร้อยห้าสิบเหรียญนะคะเอาล่ะพี่ไอขอซื้อเซตนี้แล้วกันนะดูเหมือนว่าเซตนี้เนี่ยมันจะห้าร้อยเหรียญนะคะ confirm ไปเลยจ้า Bubble Glam แล้วราคาก่อนหน้านี้มันก็หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาททุกคนอยากจะเชื่อเลยอะเติมแค่เก้าสิบเก้าบาทเราก็ได้ตั้งสองแพ็คแล้วว่าแบบนี้เนี่ยจะไม่ให้เติมเก้าสิบเก้าได้ยังไงล่ะ Avatar World เดี๋ยวก่อนนะพี่ไอขอแต่งก่อนดูสิมันให้ต้นไม้เยอะมากว่าไปนะถึงอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์จะซ้ำกันนิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราสามารถเอาไปดีไซน์แล้วก็ตกแต่งแบบนี้เนี่ยทำให้สระว่ายน้ำของเราน่ามาเล่นมากขึ้นโชคดีจังเลยนะที่ยังไม่เติมเกมเนี่ยจริงๆพี่ไอก็บ่นว่าอยากได้เซตนี้ตั้งนานแล้วแหละทุกคนมีเตียงนอนด้วยนะยิ่งใครเป็นสายแต่งบ้านนะคะตอนนี้เนี่ยเขาพิเศษให้ตั้ง สองพัน เหรียญเลยอะนี่เป็นเซตที่พี่ไอจะเอามารีวิวให้ดูก่อนนะคะว่าถ้าเติมไปเนี่ยเราจะได้กี่บาทอันนี้เติมเป็นรายเดือนนะคะทุกคนเฮ้ยแก้วน้ำสุดแสนสวยติดแกรมเวอร์สมกับชื่อมากเลยอะทุกคนเอาล่ะทุกคนไปดูกันต่อเลยดีกว่านะคะว่าพี่ไอเนี่ยจะสามารถเติมได้อีกกี่เซตและตอนนี้พี่ไอก็เหลืออยู่ หนึ่ง พันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ว่าไปเอาเซตไหนดีนะ เซตนี้แล้วกันทุกคนนะคะ สี่ร้อย เหรียญ และเซตนี้ก็คือเซตเสื้อผ้านั่นเองทุกคนจะคุ้มหรือเปล่านะ อุ้ยดูเหมือนว่ามันจะสวยมากๆเลยอะสายแต่งบ้านอย่างเราจะไปพลาดได้ยังไงล่ะ แล้วเขาไม่ได้ให้มาแค่นี้นะคะ เซตนี้ก็น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่อายังตัดสินใจซื้อเซตนี้อยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อจนกระทั่ง AVATARWORLD มันอัปเดตเป็นระบบเหรียญใหม่เนี่ยแหละ สุดคุ้มเลยทุกคนล่ะ เก้าสิบเก้า บาทเราจะได้อะไรบ้างนะทุกคนไปดูอีกไหมตอนนี้พี่อายไม่รู้ว่าเหลือเหรียญเท่าไหร่ โอ้พี่อายเหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ และสายแต่งบ้านอย่างพี่อายเนี่ยบ้าน Kawaii Garden พี่อายก็ต้องการเหมือนกัน หกร้อย เหรียญเลยเหรอ อย่ารีรอเลยแพ้เสียงในหัวอีกแล้ว confirm purchase แป๊บ และในที่สุดเราก็แพ้เสียงในหัวจริงๆด้วยทุกคน และอันนี้ก็เป็นแพ็คสานฝันของพี่อายนะคะ อยากได้มานานแล้วว่ะโหน้องๆคิดดูสิรวมๆกันแล้วน่าจะประมาณ สามร้อย สี่ร้อย อ่ะ พอระบบ Avatar World อัปเดตใหม่นะ พี่อายเสียแค่ เก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเอง ซึ่งได้ของตั้งเยอะ แล้วเราเนี่ยไม่รู้ว่า Avatar World มันจะอัปเดตอะไรอีกในอนาคตนะคะ และในตอนนี้สายแต่งบ้านแล้วก็แต่งสวนเนี่ยชอบมากเลยอ่ะ ได้ต้นไม้พุ่มไม้แบบใหม่ ก็ที่สำคัญพี่อายชอบแตงโมนะคะ ในที่สุดฉันก็จะได้แตงโมสักที เย้พี่อายก็หาตั้งนานว่าเมล็ดแตงโมเนี่ยเอามาแต่ไหนนะ และมันไม่พอนะคะแพ็คนี้เนี่ยยังให้ดอกไม้มาด้วยอ่ะ เอาเป็นว่านะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าพี่อายเหลือกี่บาท เอ้ยกี่เหรียญกันแล้วอ่ะทุกคน โหวันนี้จุใจมากเลยทุกคน พี่อายเนี่ยซื้อแบบว่าไม่ยั้งไม่คิดเลยอ่ะ เออแล้วตอนนี้พี่อายเหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเท่าเดิมแล้วว่ะเท่ากับของฟรีเลย และ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยน้องๆสามารถรับฟรีได้เลยนะคะ แต่ว่าพี่อายเนี่ยจะพาน้องๆไปดูแพ็คที่ราคาไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะ ซึ่งจะมีแพ็ค mermaid อันนี้น่าจะคุ้มมากเลยอ่ะเขาลดตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน แล้วเราก็แค่ใช้เหรียญที่เรามีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยซื้อได้เลยนะคะ ถ้าน้องๆต้องการ นี่เลยค่ะแพ็คที่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เราสามารถจับต้องได้แน่นอน พี่อายชอบเซตนี้มาก แล้วก็จะมีเซตที่เป็นรถด้วยนะคะ โอ้โหเหลือแค่ หนึ่งร้อย เหรียญเองอะสุดคุ้ม แล้วก็ Avatar World สามสิบ ตัวละครนะคะ พี่อายคิดว่าถ้าน้องๆอยากได้เพิ่มแล้วเราก็น่าจะต้องเติมเข้าไปอีกสัก สิบเก้า บาทพอดีเลยค่ะ แล้วก็จะได้เหรียญไปซื้อนะ โอ้โห ดูเหมือนว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยเราสามารถเลือกซื้อได้หนึ่งอย่างนะคะทุกคน เสื้อผ้าพวกนี้ก็มีราคาไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วย น้องๆสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ โอ้ มีทั้ง Twinkle Collection Hyper Sonic แล้วก็ Super Sonic พวกนี้เนี่ย ถ้าน้องๆได้รับเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบ ฟรีแล้วเราก็จะต้องเลือกแล้วแหละว่าจะเอาเซตไหนดี อยากรู้จังเลยอ่ะทุกคนจะเลือกเซตไหนอ่ะ ถ้าเป็นสายฟรีนะ พี่ไอคิดว่าเซตนี้คุ้มนะ mermaid แล้วก็เซตกระเป๋าครอบครัวก็ราคาแค่ หนึ่งร้อย เหรียญเองอ่ะ ซึ่งถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคาวาอี้เซตสำหรับการแต่งหน้าให้น่ารักมากขึ้นนะคะ เอาล่ะพี่ไอจะลองดูนะคะ พี่ไอมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะซื้อเซตไหนดีพี่ไอคิดว่า Sweet Baby Shower น่าจะได้เยอะมากเลยนะคะ นี่เน้นของไว้ก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญค่ะโหลดตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยมาดูกันว่าคุ้มหรือเปล่าโอ้ถ้าถามพี่ไอว่าคุ้มไหมพี่ไอว่าคุ้มนะคะ เพราะว่ามันมีสีสันแล้วก็สวยมากๆ จริงๆ แพ็คนี้ราคาก็ราคาจริงๆเนี่ยหนึ่งร้อย บาทเลยนะ ซึ่งถือว่าพี่ไอก็ได้ทำการซื้อแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย เอาล่ะทุกคน ไปดูวิธีการรับเหรียญดีกว่า หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ เหรียญสำหรับสายฟรีที่อยากจะได้เหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญแล้วแล้วก็น้องๆต้องมี ไอ ดี Avatar World ก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวพี่อาจจะสอนน้องๆสมัครกดเข้าไปเลยนะตรงนี้ แล้วก็ใส่ปีพศที่น้องๆเกิดนะคะ อย่างเช่นของพี่ไอเนี่ยเกิดปี หนึ่งเก้าเก้าแปด แล้วก็ใส่แบบนี้ แล้วให้ทุกคนเนี่ยมากดลงทะเบียนเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ใส่อีเมลลงไป หรือถ้าน้องๆไม่มีอีเมลก็ต้องถามผู้ปกครองดูก่อน ส่วนขั้นตอนที่สองก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยค่ะ ใส่อีเมลให้เหมือนกันเด๊ะๆไปเลย แล้วก็พอเราใส่เสร็จเนี่ยมันก็จะส่งรหัสมาให้เรา ซึ่งเราจะต้องกดบันทึกตรงนี้ก่อนนะคะ ลงทะเบียนนี่เลยหน้าตาของการใส่รหัส แล้วรหัสเนี่ยมันก็จะอยู่ในอีเมลนะคะ น้องๆก็เอารหัสมาใส่ในโค้ดนี้ได้เลยนะคะและตอนนี้พี่ไอก็ได้รหัสมาเรียบร้อยแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ขอใส่รหัสตัวเองก่อนนะพอเราได้รับรหัสแล้วก็กด continue ต่อได้เลยค่ะ แค่นี้เราก็จะสู่ขั้นตอนที่ สาม เรียบร้อยแล้ว ในที่สุด Avatar World ไอ ดี ก็บันทึกระบบของเราเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าเกมนะคะ นี่เลย Avatar World ไอ ดี ของเรา เอาล่ะไปกดรับกันดีกว่าทุกคน และตรงนี้นี่เองนะคะ Special Avatar World Coins Gift ให้ทุกคนเนี่ยไปกดคำว่าเคลมได้เลยนะคะ หรือว่ากดรับ แล้วเดี๋ยวระบบเหรียญเนี่ยมันก็จะเด้งให้เรานะคะ แบบนี้เลย และสิ่งที่เราก็จะได้ก็คือเหรียญมหาศาลค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ เพียงแค่นี้เนี่ยน้องๆก็ได้แพ็คฟรีตั้งหนึ่งแพ็คแล้วอะไปเล่นกันนะทุกคนนะ แต่ถ้าน้องๆอยากจะได้หลายๆแพ็คนะพี่ไอคิดว่าซื้อแพ็คนี้เลยได้ตั้ง สามสี่ แพ็คอะในราคา สามสิบ เหรียญเองโหทุกคนคิดว่าแบบไหนคุ้มมากกว่ากันนะแล้วก็นะคะถ้าใครที่ไม่มีงบเยอะเราเติม สองร้อย เหรียญก็ได้นะ สิบเก้า บาทเองซึ่งในราคา สองร้อย เหรียญแล้วก็เรามี หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยถ้าเอามารวมกันแล้วเราก็จะได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ เหรียญนั่นก็หมายความว่าเราจะได้แพ็คมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครที่แพ้เสียงในหัวเหมือนพี่ไอเนี่ยพี่ไอก็เลยเติมเป็นรายเดือนไปเลยค่ะ แล้วเขาให้พิเศษตั้ง หนึ่งพัน เหรียญเลยอะเราเนี่ยสามารถ cancel ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วทุกๆเดือนเราก็จะได้ สองพัน เหรียญทุกคน เอาเป็นว่าถ้าน้องๆอยากจะได้หรือว่าอยากจะเติมเหรียญแล้วเราก็จะต้องขอคุณแม่นะคะ แล้วก็เวลาเติมเหรียญให้กดอายุเข้าไปแค่นี้เราก็จะได้เหรียญแล้วค่ะ ส่วนตัวพี่อาเติมผ่าน True Wallet นะคะ เอาเป็นว่าถ้าน้องๆรู้อะไรเพิ่มเติมสามารถมาบอกพี่ไอได้อีกเลยนะ และนี่ก็คือตัวอย่างของคนแพ้เสียงในหัวค่ะ กดไปเลยเก้าสิบเก้าบาทเป็นรายเดือนเฮ้ยจะบอกว่ามันคุ้มมากเลยอ่ะดูสิ บ้านเราสวยมากขึ้น ระบบใหม่มากขึ้น Avatar World อ่ะจริงๆเอาใจพวกเราต่างหาก วันนี้พี่อาขอตัวลาไปก่อนนะคะ อยากจะไปแต่งบ้านให้น้องๆเข้าแล้วว่าบ๊ายบายนะ สุขสันต์วันแม่กันด้วย
Candy Pinky.